สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ในระบบ MDRental ค่ะ โดยฟีเจอร์นี้ค่ะก็จะเป็นฟีเจอร์การส่งใบเสนอราคาผ่านอีเมลค่ะ หรือว่า Send Quotation by Email นะคะ โดยเวอร์ชันนี้ก็จะมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าเจ็ดจุดสามสามหนึ่ง ค่ะ สำหรับในระบบ MDRental นะคะ เมื่อเราทำการกรอกในส่วนของตัวใบเสนอราคาเข้าไปนะคะ หากเรามีการเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ค่ะ เราก็จะเห็นปุ่มส่งใบเสนอราคาขึ้นมานะคะ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเราต้องการที่จะส่งใบเสนอราคาผ่านทางอีเมลค่ะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็อย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าในส่วนของลูกค้าเนี่ยเราได้มีการเพิ่มอีเมลเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือหากว่าเรายังไม่ได้มีการเพิ่มอีเมลค่ะ ตอนที่เราทำการส่งใบเสนอราคานะคะ ระบบก็จะมี pop-up แสดงขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกรอกอีเมลของลูกค้าที่เราต้องการที่จะส่งไปได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเซตอีเมลของลูกค้าไว้ในระบบอยู่แล้วนะคะ ระบบก็จะทำการดึง default ข้อมูลมาให้อัตโนมัติเลยค่ะ เมื่อเราทำการกดส่งใบเสนอราคาแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับใบเสนอราคาผ่านทางอีเมลเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของข้อมูลที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ ในระบบนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะ ได้ที่เมนูใบเสนอราคาเลยนะคะ หากเรามีการเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเห็นปุ่มส่งอีเมลใบเสนอราคาตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะในระบบนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะ ได้ที่เมนูใบเสนอราคาเลยนะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเมื่อเราทำการกดส่งอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในระบบก็จะมีแจ้งเตือนแสดงขึ้นมาให้นะคะ ว่าเราได้ส่งอีเมลไปแล้วเรียบร้อยค่ะ และสถานะก็จะเปลี่ยนให้ในทันทีเลยนะคะ จากแบบร่างค่ะเป็นส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับทางลูกค้าเองนะคะ ก็จะได้รับใบเสนอราคาผ่านทางอีเมลเลยค่ะค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของใบเสนอราคานะคะ ซึ่งรายละเอียดก็จะแสดงตามฟอร์มข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกเข้าไปเลยค่ะ